สวัสดีครับผมเต้ ClassicCar Caravan ครับผมวันนี้มานำเสนอ Monte'-Absolute งานสั่งตัดวัดตัวอีกหนึ่งรูปแบบนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถสีเทาเข้มนะครับตู้ก็เป็นสีเทาเข้มเหมือนเหมือนกันสิ่งที่คันนี้แตกต่างก็คือว่าเป็นพื้นฐานจากตัว Absolute L นะครับที่เปลี่ยนข้างในให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าพาดูข้างนอกก่อนดูเร็วๆเนาะเพราะข้างนอกก็คงจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวปกติเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็จะได้ตัวที่เป็นสีเทาเข้มนะครับนี่อันนี้ภายนอกนะครับก็จะมีอุปกรณ์มาตรฐานครบถ้วนนะครับช่องเก็บข้อเก็บของก็มีครบถ้วนเราไปดูกันที่ข้างในนะครับคันนี้เนี่ยตัวเบสเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนไว้ว่ามันมาจากตัว Monte'-Absolute L L ก็คือตัวที่เป็นตัวยาวแล้วก็ห้องน้ำอยู่ท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีประตูปิดแบบนี้นะครับตัวประตูนี้ก็จะเป็นประตูตัวที่เคยเห็นกันอยู่เป็นปกติแล้วนะครับชุดเคาน์ตงเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็เป็นปกตินะครับมีอ่างล้างจานตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บรองเท้าอ่านี่ครับช่องด้านนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของเก๊ะเก็บของและตัวนี้ก็จะเป็นเขียงอ่าอ่าแบบนี้ข้างในของคันนี้ที่ผมบอกว่าแตกต่างคือว่าโจทย์คันนี้คือโจทย์ที่บอกว่าทำยังไงถึงจะเดินทางแบบนั่งแล้วมี belt คาดในทุกๆตำแหน่งได้อย่างปลอดภัยนะครับคนเป็นครอบครัวใหญ่เนาะเด็กๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสี่ตำแหน่งเนี้ยก็สามารถนั่งแล้วก็คาด belt ได้แล้วก็ตัวโต๊ะนี่เองเนี่ยก็สามารถยุบลงไปเป็นเตียงได้นะวิธียุบก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะกดลงไปแบบนี้ปลดขึ้นก็แบบนี้ปรับระดับความสูงโต๊ะได้แล้วก็ตอนที่เรายุบลงเป็นเตียงลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นเตียงแบบแบนเลยนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นความต้องการของลูกค้าว่าอยากได้เบาะเบาะแบบนี้นะครับเป็นเบาะ captain seat ที่เป็นตัวใหญ่เหมือนของพวก Alphard Vellfire แล้วก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็ลูกค้าอยากได้สีดำอ่ะก็จัดกันไปตามความต้องการนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเราสามารถจะปรับเป็นโซฟาก็ได้นะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเบาะแบบนี้เป็น sofa bed อ่าเป็นเตียงสองชั้นเป็นอะไรเงี้ยแล้วแต่เราหรือจะเป็น เค เอฟ ซี อีกข้างอะไรก็แล้วแต่เราว่าเราจะดีไซน์ยังไงแต่ว่าอย่างคันนี้ที่นำเสนอคือว่าดีไซน์ตัวเบาะพวกนี้จะเป็นเบาะที่สามารถนั่งเดินทางได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ปรับเอนได้เหมือนกับเบาะรถยนต์ทั่วไปเลยนะครับบนหัวนี้ก็เป็นตัวปกตินะครับเป็นตัวที่เปิดได้เหมือนเหมือนเดิมแบบนี้นะครับห้องตรงนี้จะเวลาที่จะลุกเข้าออกก็สะดวกได้เหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็ถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับเพราะว่าตัวอื่นๆก็คงจะเหมือนตัว Absolute L ปกติของเราแต่ว่าที่นำเสนอคือในโซนนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดมีความต้องการนะครับเป็นพิเศษแบบไหนก็ทักทายมาโอเควันนี้ขอบคุณครับ